สบายดีวันนี้จะมาสามทางเลือกของคนเรานาะพอดีว่ามีลุกน้องมาถามว่าให้น้องคนเห็นเนี่ดเห็นไนีเพราะน้องคนเห็นเนไ่ดเขาน้องคนไปจังไดพอเดี๋ยวนี้พอเม่น้องบังคับให้น้องไปเป็ยนเน่นี้เนี่นั้นแต่ว่าน้องบ่มักเลยน้องจะเห็นจังหดพอเม่น้อง่าถ้าน้องบ่ไปตัวนี้พอแม่อายเขาพอจบมากับ่บได้เห็นงานบบมีงานเห็นงานทำน้องพอเม่ว่าพอเม่อายเขาเขาเลยถือเป็นมวยคอยเลยว่ากับเราว่าเราจะมักบอก าเจ้ามักบอกถ้าเจ้ามักจะไปถ้าเจ้าบ่มักนะข่อยสิบอกให้เจ้าเด้อการที่เขาเกิดมาเป็นมนุษย์นะเขามีเขามีทางเลือกบหลายดอกจะมีสองสามทางนี่แหละทางเลือกที่หนึ่งนะเลือกเดินทางที่ตัวเองมักสิ่งที่ตัวเองฝันไว้ทางที่สองจะเลือกเดินตามทางที่คนอื่นเลือกให้หรือคนอื่นจะหาให้ทางที่สาม จะจุยูแบบเท่าแกไปแต่ละมือ,แต,มอแต่ละวันโดยที่โมมีอย่างเกิดขึ้นในโดยที่่มยางโม,ย,งโมยังเปลีป่ยนแปลงกับตัวเองเจ้าเลือกเอาเจะเลือกในไดเจ้าเลือกเอาสําหรับค่อยๆเลือกแล้วเพราะาว่าเขาบอกอว่าลุกเกินมาบ่าได้เป็นพนักงานบม่ได้เป็นสิ่งสั่นอยานลูกจิลํบาบากออกไปใส่ใจพอแม่เขา,าเออลูกมึงจบแล้วไปเห็นยังบ่ได้เห็นยังบ่และดนันมาบอกว่าอายเขา ขอยืมหอฟังสิ่งที่น่าอายที่สุดคือการที่จบมาแล้วล้วไปเห็นเวเห็นงานบบมีเงินเดือนกินโอเควะค่อยบ่ได้พาดพิงบ่ได้ใส่ห้ยบ่ได้ที่ว่าไปกับบางที่มันก็อาจจะต่าใจแต่ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงสิ่งที่น่าอายที่สุดคือการที่เฮาแต่งตัวงามๆแต่งตัวรูรูเท่ๆขี่รถไปเห็นงานแต่ละมื่อแต่ละวันแต่บางเท่ก็บ่บมีเงินเดือนกินมีแต่ก็มีน้อยกับ่บพอกินอันนั้นคือสิ่งที่ น่ไอ้ที่สุดลหลายคนจะว่าว่าเออค่อยพุมมใจค่อยภูมมใจให้เจ้าคึดดีๆเจ้ามั่นใจแล้ว่าว่าเจ้าพูมมใจเจ้ามั่นใจแล้ว่าเจ้าภูมมใจถ้ามั่นใจเฮ็ดไปแต่ถ้าบม่มั่นใจก็สิบอกให้ทางที่ดีที่สุดเจ้าเอาความคิดของเจ้าในสมองของเจ้านี่มามาเฮ็ดมาผลิตงานเองมาผลิตงานเองมาเฮ็ดงานเองมาสร้างงานเองในมันสมองเฮานี่แล้วปล่อยออกสู่สังคม ลางดีดีที่สุดไม่เป็นสิ่งที่น่าอายไ่จะเป็นต้องอายสิ่งที่น่าอายที่สุดคือแต่งตัวสุภาพแต่งตัวดีๆและวมเมเงินจ่ายอันคือสิ่งที่น่าอายที่สุดโอเคปะ